ใน Squid Game เรามักจดจำแค่ผู้เล่นที่มีบทเด่น มีอดีตชัดเจน มีดราม่าชัดเจน แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ผู้เล่นอีกหลายร้อยคนที่ไม่มีใครจำ พวกเขาคือใคร วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จัก ผู้เล่นหมายเลข 443 ตัวละครที่แทบไม่มีบท ไม่มีชื่อ แต่กลับเป็นหนึ่งในตัวละครที่จริงที่สุดของ Squid Game ผู้เล่น 443 คือใคร ผู้เล่นหมายเลข 443 เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 456 คน ไม่มีการเปิดเผยชื่อจริง ไม่มีประวัติ ไม่มีอาชีพ ไม่มีเรื่องราวส่วนตัว เขาปรากฏตัวเพียงในฉากรวม ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน และค่อยๆหายไปจากเรื่องราว โดยแทบไม่มีใครสังเกตเห็น และนี่คือจุดสำคัญที่สุดของตัวละครนี้ การไม่มีตัวตนที่ผู้สร้างตั้งใจ การที่ผู้เล่น 443 ไม่มีข้อมูลใดๆ ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นเจตนาของผู้สร้าง Squid Game ต้องการสะท้อนว่า ในโลกแห่งการแข่งขัน ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสเล่าเรื่องของตัวเอง บางคนเข้ามา สู้ เจ็บ และแพ้ โดยที่ไม่มีใครถามว่า เขาเคยเป็นใครมาก่อน ผู้เล่น 443 จึงเป็นตัวแทนของคนธรรมดาที่สังคมไม่เคยรับฟัง ผู้เล่น 443 กับโลกความจริง ถ้ามองให้ลึก ผู้เล่น 443 ไม่ได้อยู่แค่ในซีรีส์ แต่เขาอยู่รอบตัวเรา คนที่ทำงานหนักแต่ไม่มีใครเห็นค่า คนที่ล้มเหลวโดยไม่มีใครจำชื่อ คนที่หายไปจากระบบอย่างเงียบๆ Squid Game ไม่ได้ถามว่า คุณดีหรือไม่ดี แต่ถามเพียงว่า คุณยังมีประโยชน์ต่อเกมหรือเปล่า และเมื่อคุณหมดประโยชน์ คุณก็หายไปเหมือนผู้เล่น 443 เปรียบเทียบกับตัวละครหลัก ตัวละครอย่างกีฮุนหรือซังอู มีอดีต มีแรงจูงใจ มีพื้นที่ให้คนดูเข้าใจ แต่ผู้เล่น 443 ไม่มีแม้แต่พื้นที่จะอธิบายตัวเอง สิ่งนี้ทำให้เราตระหนักว่า แม้ทุกคนจะอยู่ในเกมเดียวกัน แต่ความสำคัญไม่เท่ากันตั้งแต่แรก และนี่คือความโหดร้ายที่แท้จริงของ Squid Game ทำไมผู้เล่น 443 ถึงสำคัญ ผู้เล่น 443 อาจไม่ใช่ตัวละครที่คนรัก แต่เขาคือกระจกสะท้อนธีมหลักของเรื่อง Squid Game ไม่ได้เล่าแค่เรื่องผู้ชนะ แต่เล่าเรื่องของคนที่แพ้และไม่มีใครจำได้ เขาทำให้เราถามตัวเองว่า ถ้าวันหนึ่งเราหายไป จะมีใครจำเราได้ไหม Squid Game กำลังบอกเราว่า ระบบที่โหดร้ายไม่ได้ฆ่าคนด้วยอาวุธ แต่มันฆ่าคนด้วยการทำให้พวกเขาไม่มีตัวตน ผู้เล่น 443 จึงเป็นสัญลักษณ์ของคนที่แพ้โดยไม่มีเสียง ไม่มีชื่อ และไม่มีใครไว้อาลัย บางที ผู้เล่นที่น่ากลัวที่สุดใน Squid Game อาจไม่ใช่คนที่โหดที่สุด แต่คือคนที่หายไปโดยไม่มีใครจำได้ ถ้าคุณดูคลิปนี้จบ แปลว่าอย่างน้อยวันนี้ ผู้เล่นหมายเลข 443 ไม่ได้ถูกลืมอีกต่อไป